เจ้ากันน้อยลำคันถึงลำคันเพื่อละน้อยลำคันเพื่อละกันนุ่งนอน น้องอย่างไรอายเป็นผู้ดียังมีไรตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดบอนแม่น้ำผมของผู้ดี น้องอย่างไรอายเป็นผู้ดียังมีไรตั้งแต่เดือนสิบสองบอนน้องของพวงแก้ว เปิดวันน้ำแล้วพันไรอายสิเป็น สันบอก ขึ้นเห็นเหตั้งแต่สองหาวังอยู่หูให้แม่เจ้าเอิญไปหา สาวผู้ไทย ขึ้นเห็นเหตั้งแต่สองหาวังอยู่หูนาบอนแม่เจ้าเอิญดาแม่เจ้าเอิญดาอายน้ำตาน้องพัดเป็น จะนาโม น้องเอ๋ย
สาวบ้านใดคือใจดำแท้หายใส่หมอลำ
ตอนนี้รับแจ้ง
ปลัดสอนเพชรบ่
ว่าท่าน
ปลัดสอนเพชรบ่หายใส่หมอลำ
ประธานในพิธีท่านนายก ไข่มุกถึงห้วยพึ่งแล้วนะครับขอให้ท่านที่จะร่วมขบวน แห่ นะครับก็ไปตั้งขบวนได้เลยนะครับ
ขอบคุณขอบคุณ
น่าจะใช้เวลาอีก ไม่ถึง ยี่สิบนาทีถึงบริเวณงาน
จะถึงเวลาเต็มที่แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมนะครับ ก็ถ้าพร้อมนะครับท่านกำนันและวิโรจน์ศึกษา
เขากล้องเด้อเขากล้องเขากล้องพี่น้อง
อย่าเพิ่งเอาลงคุณครูโยพินครับเอาเอาเอารถไปเลยคุณโยพินคุณโยพิน
เขากล้องเบิ่งเบิ่งเขากล้อง
เอาเอารถไปจอดรถเลยเอานิทรรศการข้าวแดกงาเอาขับรถไปฟังคุณเลยเราจะได้คล่องโต เออขับไปเลยคุณครูโยพินขับรถไปเลย
อยู่บ้านไหนลูกล่ะ
เออขับรถไปเลยอันนี้เป็นสายบุญท่านอาจารย์วีระ
อยู่
ครับผม
จาก
นาขามเนาะ
โรงเรียนพุทโธพนาประชาสรร้ค์นำสิน
โอ ยมีแต่ผู้งามๆพี่น้องเบิ่งดู
นำข้าวแดกงาอันเลยชื่อ
อืม
ของพี่น้องชาวอำเภอเขาวงมาร่วมทำบุญนำเด้
พี่น้องทางบ้านนาขามพี่น้อง
อ
ฝ่ายสถานที่ก็ช่วยดูแลด้วยนะครับ
อ่าช่วย อ่าอ่าช่วยกันต้อนรับเด้ออ่า
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ
จะได้คล่องโต
ผมสิพา
ขบวนแห่ของเรานะครับเมื่อแห่เข้ามาแล้วเราก็จะไปที่บริเวณหน้า
ผมสิพาพี่น้องไป เลาะเบิ่งบรรยากาศ
อุโบสถศีลที่สถิตพระองค์ดำเราจะไปใช้เครื่องเสียงแล้วก็ใช้บริเวณจัดพิธี บวงสรวงสักการะที่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องเสียงกลางที่อยู่เวทีนี้ก็จะ
บรรยากาศ
ชะลอไว้ก่อนนะครับอยู่พักไว้ก่อนเราจะไปใช้
ร้านค้าก็หลายเด้อพี่น้อง
สถานที่แล้วก็เครื่องเสียงที่บริเวณด้านหน้าศาลาพระอุโบสถนะครับที่สถิตพระองค์ดำแล้วก็จะทำพิธีถวายเครื่องสักการะในตรงนั้นนะครับอันนี้ทำความเข้าใจกับพี่น้องที่มาร่วมในวันนี้นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับการจัดพุ่มขบวนต่างๆนะครับที่เราจะแห่เครื่องสักการะนะครับตามที่ได้แจ้งแล้วก็โปรแกรมไว้แล้วนะครับขอบคุณครับ
บรรยากาศทางออกพี่น้อง ทางออกทางออก เบิ่งแม่ค้าพี่น้อง แม่ค้าก็หลายแม่ค้าก็หลาย